สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ฟังนะคะเข้าสู่รายการ All Around the World ค่ะรายการที่รวมเรื่องราวรอบโลกที่น่าสนใจนะคะพูดคุยกันในช่วงเวลานี้นะคะเช้าๆค่ะทาง เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า วิทยุราชมงคลธัญบุรีนะคะและนอกจากนี้เราก็ยังมีเวลารีรันกันด้วยนะคะซึ่งคุณผู้ฟังก็จะได้ติดตามรับฟังนะคะกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะคะในมุมต่างๆของโลกนะคะว่าเกิดอะไรขึ้นแน่นอนนะคะว่าเราก็จะหยิบยกประเด็นนะคะที่น่าสนใจแล้วก็จะมาเล่าให้กันฟังนะคะโดยดิฉันนะคะอาทิตยาปกทานังรับหน้าที่ดำเนินรายการเช่นเคยนะคะวันนี้ประเด็นแรกของเรานะคะที่จะคุยกันใน All Around the World นะคะก็เรียกว่าเป็นประเด็นที่หลายประเทศเนี่ยเขาก็ค่อนข้างจะตื่นตัวนะนั่นคือประเด็นที่ทางประเทศญี่ปุ่นนะคะมีการอนุญาตนะให้โรงไฟฟ้านิวเคลียร์ฟุกุชิมะไดอิจินะคะ ปล่อยน้ำที่มีกัมมันตรังสีที่ผ่านการบำบัดเนี่ยลงไปในแหล่งน้ำนะคะก็ทำให้ก่อนหน้านี้เนี่ยทางฝั่งของเกาหลีเองทางฝั่งของจีนเองเนี่ยนะคะหรือในฝั่งของญี่ปุ่นใน หลายๆหน่วยงานเนี่ยก็ออกมาต้องเรียกว่ามีความกังวลนะกับเรื่องราวนี้นะคะซึ่งวันนี้ค่ะล่าสุดเนี่ยก็มีข่าวออกมานะคะทางด้านของการสร้างความมั่นใจนะคะในงานนี้นะคะกับการประชุมอาหารกลางวันนะของทางรัฐมนตรีนะคะมีนายกรัฐมนตรีของญี่ปุ่นแล้วก็รัฐมนตรีสามคนนะซึ่งเขารับประทานซาชิมิปลาฟุกุชิมะนะคะในการประชุมช่วงกลางวันของเขานะคะซึ่งก็พยายามแสดงให้เห็นว่าปลานั้นยังคงปลอดภัยค่ะภายหลังที่มีการปล่อยน้ำนะที่มีกัมมันตรังสีที่ผ่านการบำบัดเขาบอกอย่างนี้นะว่าบำบัดแล้วนะคะปล่อยจากโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ฟุกุชิมะไดอิจิค่ะ ข้อมูลนี้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะสเปซบาร์นะคะนายกรัฐมนตรีฟุมิโอะคิชิดะของญี่ปุ่นนะคะและรัฐมนตรีสามคนรับประทานปลาซาชิมิปลาฟุกุชิมะนะคะในการประชุมอาหารกลางวันเมื่อช่วงวันพุธที่ผ่านมาก็คือวันที่สามสิบสิงหาคมนะคะก็เป็นความพยายามที่เห็นได้ชัดเจนเลยค่ะในการแสดงให้เห็นว่าปลาเนี่ยยังคงปลอดภัยนะคะและจากการปล่อยน้ำเสียที่มีกัมมันตรังสีซึ่งเขาบอกว่าผ่านการบำบัดไปแล้วนะคะของโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ฟุกุชิมะไดอิจินะซึ่งเริ่มขึ้นเมื่อช่วงสัปดาห์ก่อนนู้นเลยค่ะโดยทางด้านของรัฐมนตรีกระทรวงเศรษฐกิจและอุตสาหกรรมนะคะนายยาสุโตรินิชิมุระนะคะก็พูดกับผู้สื่อข่าวนะคะบอกว่านายคิชิดะและก็รัฐมนตรีทั้งสามคนเนี่ยได้รับประทานซาชิมินะคะซึ่งประกอบด้วยปลาลิ้นหมาค่ะปลาหมึกยักษ์แล้วก็ปลากระพงขาวนะคะที่จับได้นอกชายฝั่งฟุกุชิมะหลังจากปล่อยน้ำนะคะพร้อมด้วยผักผลไม้แล้วก็ข้าวที่เก็บเกี่ยวในจังหวัดด้วยนะคะการปล่อยน้ำเสียที่ผ่านการบำบัดสู่มหาสมุทรเนี่ยเขาได้เริ่มต้นเมื่อช่วงของวันที่พฤหัสบดีนะคะเมื่อสองวีคที่แล้วแหละนะคะแล้วก็คาดว่าจะดำเนินต่อไปอีกนานหลายสิบปีเลยค่ะได้รับการต่อต้านอย่างรุนแรงนะคะจากกลุ่มประมงแล้วก็ประเทศเพื่อนบ้านด้วยโดยจีนเนี่ยนะคะสั่งห้ามนำเข้าอาหารทะเลญี่ปุ่นทั้งหมด เพื่อตอบโต้นะคะส่วนในเกาหลีใต้ค่ะผู้คนหลายพันคนก็เข้าร่วมการชุมนุมในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะเพื่อประณามในการปล่อยน้ำบำบัดน้ำเสียอย่างนี้นะคะโดยจากข้อมูลค่ะการเก็บตัวอย่างน้ำทะเลแล้วก็ปลาทั้งหมดนับแต่มีการปล่อยเนี่ยพบว่าต่ำกว่าขีดจำกัดความปลอดภัยที่กำหนดเอาไว้มากเลยค่ะ นายนิชิมุระเองนะคะบอกว่าอาหารกลางวันนี้นะคะแสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นอย่างแรงกล้าของนายคิจิดะค่ะที่จะเป็นผู้นำในการจัดการกับความเสียหายต่อชื่อเสียงนะคะในขณะเดียวกันก็ต้องการยืนหยัดเคียงข้างความรู้สึกของชุมชนประมงในฟุกุชิมะการแสดงความปลอดภัยตามหลักฐานทางวิทยาศาสตร์และเผยแพร่ข้อมูลทั้งในและนอกประเทศญี่ปุ่นเป็นสิ่งสำคัญโดยนายนิชิมุระเองนะคะก็ได้ไปเยี่ยมชมเครือซูเปอร์มาร์เก็ตฟุกุชิมะนะคะเพื่อสุ่มตัวอย่างปลาแล้วก็นายคิชิดะเองนะคะก็มีกำหนดการจะไปเยี่ยมชมตลาดปลาโทโยสุในโตเกียวด้วยนะคะเพื่อโปรโมทปลาฟุกุชิมะเช่นเดียวกันค่ะส่วนในทางเกาหลีใต้นะคะทางผู้นำเกาหลีใต้ค่ะนายยุนซอกยอลนะคะประธานาธิบดีเกาหลีใต้ก็มีการกินปลาเป็นอาหารกลางวันด้วยนะคะตามรายงานข่าวของยอนหับโดยทางโรงอาหารของนายยุนซอกยอนะคะเสิร์ฟเมนูปลาเกาหลีค่ะเนื่องจากต้องการลดความกังวลเกี่ยวกับผลกระทบของการปล่อยน้ำเสียจากโรงงานฟุกุชิมะนั่นเองนะคะทางด้านของกระทรวงการต่างประเทศของญี่ปุ่นนั้นได้ออกคำแนะนำการเดินทางมาช่วงวันอาทิตย์นู้นนะคะแล้วก็เรียกร้องให้ชาวญี่ปุ่นเนี่ยใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษในประเทศจีนอ้างถึงการคุกคามที่เพิ่มขึ้นและการประท้วงอย่างรุนแรงเกี่ยวกับการปล่อยน้ำเสียค่ะโดยทางหัวหน้าเลขาธิการคณะรัฐมนตรีนะคะนายฮิโรคาสุมัตสึโนะบอกว่ามีคนนะคะมุ่งเป้าไปที่สถานทูตนะคะสถานกงสุลแล้วก็โรงเรียนของญี่ปุ่นในประเทศจีนขณะที่สำนักข่าว เอ็น เอช เค ของญี่ปุ่นนะคะได้ออกมาให้ข่าวบอกว่าการโทรศัพท์มาข่มขู่หลายพันสายจากจีนเนี่ยมุ่งไปที่หน่วยงานรัฐบาลฟุกุชิมะและผู้ดำเนินการโรงไฟฟ้านิวเคลียร์โทรเข้ามานะคะหลายคนตะโกนเป็นภาษาจีนนะแล้วก็หลายคนก็มีการสบถคำต่างๆเนี่ยเข้ามาในสายด้วยนะคะส่วนในโตเกียวเองค่ะก็มีการติดป้ายในบาร์สไตล์ญี่ปุ่นแห่งหนึ่งนะคะเตือนคนจีนว่าร้านนี้นะคะจะเสิร์ฟเฉพาะอาหารจากฟุกุชิมะเท่านั้นซึ่งได้รับความสนใจจากชาวจีนคนหนึ่งค่ะโดยเขามีการแจ้งตำรวจนะเพื่อเรียกร้องนะร้องเรียนเกี่ยวกับการเลือกปฏิบัติทางสัญชาติต่อชาวจีนโดยแยกออกจากกันนะคะซึ่งท้ายที่สุดเนี่ยเจ้าของร้านก็ยอมเปลี่ยนป้ายแต่ว่าก็ไม่ยอมพูดคุยด้วยค่ะ ทางด้านของน้ำปนเปื้อนกัมมันตรังสีนะคะที่ผ่านการบำบัดสะสมเนี่ยมีตั้งแต่เดือนมีนาคมปี สองพันสิบเอ็ด นะคะที่โรงไฟฟ้านิวเคลียร์ซึ่งเกิดจากการที่แผ่นดินไหวแล้วก็สึนามิครั้งใหญ่นะคะมีปริมาณรวม หนึ่งจุดสามสี่ ล้านตันแล้วก็เก็บในถังในประมาณ หนึ่งพัน ถังเลยทีเดียวค่ะรัฐบาลญี่ปุ่นและบริษัทเกียวโตอ่าขออภัยค่ะโตเกียวอิเล็กทริกพาวเวอร์นะคะบอกว่าน้ำที่กักเอาไว้ในถังเนี่ยกำลังกินพื้นที่โรงงานเป็นส่วนใหญ่และจะต้องถูกกำจัดออกไปเพื่อเพิ่มพื้นที่ว่างเพื่อสร้างสิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับการทำความสะอาดและการรื้อถอนของโรงงานซึ่งคาดว่าใช้เวลาหลายทศวรรษเลยนะคะที่จะเอาต้องเรียกว่าน้ำปนเปื้อนเหล่านี้ไปบำบัดแล้วก็ปล่อยออกไปนะคะในญี่ปุ่นค่ะการปล่อยน้ำดังกล่าวนี้นะคะก็ต้องเผชิญกับการต่อต้านอย่างรุนแรงจากกลุ่มประมงนะคะซึ่งก็เกรงว่าการปล่อยน้ำออกไปเนี่ยจะมีผลกระทบกับชื่อเสียงของอาหารทะเลจากพื้นที่ฟุกุชิมะค่ะขณะที่กลุ่มอื่นๆนะคะก็ยังคงมุ่งมั่นจะซ่อมแซมความเสียหายกับธุรกิจที่เกิดจากการล่มสลายของเครื่องปฏิกรณ์สามเครื่องค่ะ ก็ต้องติดตามกันนะคะว่าหลังจากนี้เนี่ยจะมีเรื่องของนโยบายสร้างความเชื่อมั่นอะไรเพิ่มเติมหรือไม่แต่ว่าต้องบอกเลยนะคะว่าในส่วนของญี่ปุ่นเองนะคะแล้วก็ในส่วนของประเทศเพื่อนบ้านที่ต้องเรียกว่าใช้น่านน้ำร่วมกันอะเนาะก็มีความรู้สึกว่ามันจะมีผลกระทบเกิดขึ้นหรือเปล่านะคะเพราะถึงแม้จะบอกว่าบำบัดก็ตามแต่ว่ามันก็คือกัมมันตรังสีแล้วก็ไม่สามารถที่จะ confirm ได้ว่าในทุกๆครั้งที่ปล่อยออกไปเนี่ยมันจะปลอดภัยแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะอีกหนึ่งเรื่องราวค่ะยังคงอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นนะคะแต่ว่าไปอีกฝั่งหนึ่งนะคะรถไฟเก่าของญี่ปุ่นตอนนี้ค่ะได้รับการชุบชีวิตให้กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งในฐานะห้องพักนะคะสำหรับแขกที่มาเยือนฮอกไกโดค่ะ รถไฟท้องถิ่นในฮอกไกโดทางตอนเหนือของญี่ปุ่นนะคะตอนนี้ถูกเปลี่ยนให้เป็นที่พักแบบโฮสเทลค่ะซึ่งได้กลายเป็นเอกลักษณ์ของเหล่าแฟนรถไฟอีกครั้งหนึ่งนะคะหลังห่างหายมานานถึงสี่ปีเนื่องจากการระบาดของไวรัสโควิดค่ะโดยนายมินามิเคนตะนะคะเจ้าหน้าที่เมืองโอโกเปะนะคะฮอกไกโดนะคะบอกว่าสถานที่แห่งนี้เนี่ยเหมาะสำหรับผู้ที่ชื่นชอบรถไฟค่ะซึ่งห้องพักดังกล่าวนี้นะคะสามารถเข้าพักได้สูงสุดสิบคนเลยนะคะแต่ผู้เข้าพักต้องนำถุงนอนมาเองค่ะบนรถไฟก็จะมีปลั๊กไฟแล้วก็เครื่องซักผ้าให้นอกจากนี้แล้วนะคะก็มีพื้นที่ส่วนกลางอย่างพวกโต๊ะเก้าอี้ให้พักผ่อนด้วยนะคะซึ่งนี่ไม่ใช่ครั้งแรกเลยค่ะที่รถไฟนั้นถูกเปลี่ยนเป็นห้องพักค่ะ รถอ่าตู้รถไฟสามตู้นะคะที่ดำเนินการโดยยาบาเคอิเพื่อบรรทุกนักท่องเที่ยวนะคะตั้งแต่ต้นยุคโชวะก็คือในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบหก ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า ค่ะตอนนี้นะคะได้รับการเปลี่ยนให้เป็นห้องพักในโรงแรมคิชาปะโปะเบเตนะคะในย่านมันดะค่ะรถไฟทั้งสามตู้นี้นะคะประกอบไปด้วยคิหะหนึ่งศูนย์สองคาวาเซมินะคะสร้างขึ้นในปี หนึ่งเก้าสามห้า นะคะคิหะหนึ่งศูนย์สี่เซกิไรนะคะปี หนึ่งเก้าสามเจ็ด และคิหะ หกศูนย์สอง ชิโอคาเซนะคะในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบหก ค่ะรถแต่ละคันนี้นะคะจะมีห้องรับแขกมีห้องนอนมีโซฟามีห้องน้ำนะคะค่าใช้จ่ายทั้งหมดเนี่ยสำหรับการบูรณะโครงการนี้นะอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบห้าล้านเยนถ้าตีเป็นเงินไทยก็สี่สิบเก้าล้านบาทนะคะ ตู้รถไฟดังกล่าวนี้ค่ะถูกซื้อโดยโยชิฮิเดะอิโตะนะคะอายุสี่สิบเจ็ดปีในช่วงทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ แม้ว่าโรงแรมนั้นจะไม่ดึงดูดจำนวนแขกตามที่คาดไว้นะคะเนื่องจากการระบาดของโรคแต่ว่าลูกค้ารายเดิมเนี่ยก็มาเรื่อยๆเลยค่ะโดยนายอิโตะเนี่ยนะคะมีเป้าหมายที่จะทำให้โรงแรมแห่งนี้เนี่ยนะคะเป็นฐานการท่องเที่ยวในนาคัตสึแล้วก็บอกว่ามันจะเป็นสถานที่ที่ผู้คนเนี่ยสามารถเรียนรู้เรื่องของหุบเขาอายาบาเคอินะคะแล้วก็พื้นที่อื่นๆได้ด้วยค่ะโดยการพักค้างคืนในห้องใดก็ได้นะสำหรับสองท่านในวันธรรมดานะคะราคาอยู่ที่ สี่พันสามร้อย บาทเป็นเงินเยนก็ หนึ่งหมื่นแปดพัน เยนนะคะรวมภาษีต่อคนแล้วก็รวมอาหารสองมื้อแล้วด้วยค่ะ ใครที่มีโอกาสไปที่ญี่ปุ่นและไปที่ฮอกไกโดนะคะก็อาจจะลองศึกษาดูนะแล้วก็ไปลองนอนดูสักหน่อยนึงนะคะต้องบอกเป็นกิมมิคนึงของฮอกไกโดไปเลยทีเดียวนะคะ จากที่ญี่ปุ่นค่ะเราไปกันที่เกาหลีกันบ้างนะคะแต่ว่าเราจะไปในส่วนของสายการบินที่เกาหลีนะคะเมื่อฟังค่ะล่าสุดค่ะขอให้ผู้โดยสารนะคะชั่งน้ำหนักก่อนขึ้นเครื่องบินค่ะ ผู้โดยสารที่บินกับสายการบินโคเรียนแอร์นะคะในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้านี้คุณอาจถูกขอให้ดำเนินการเพิ่มเติมอีกหนึ่งขั้นตอนก่อนขึ้นเครื่องบินนั่นคือการชั่งน้ำหนักก่อนขึ้นเครื่องค่ะอย่างก็ตามแล้วนะคะนโยบายนี้ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการทำให้อับอายในเรื่องของร่างกายนะคะแต่โคเรียนแอร์นั้นเป็นอีกหนึ่งในสายการบินจำนวนมากทั่วโลกเลยนะคะที่ต้องการรับรู้ข้อมูลน้ำหนักบนเครื่องบินค่ะตามประกาศของสายการบินนี้นะคะผู้ฟังคะโครงการดังกล่าวนี้เนี่ยจะมีผลกับนักเดินทางบางส่วนนะคะที่เดินทางออกจากสนามบินนานาชาติกิมโปนะคะตั้งแต่ ยี่สิบแปด สิงหาคมถึง สาม กันยายนและจากสนามบินนานาชาติอินชอนในช่วงวันที่ แปดถึงสิบเก้า กันยายนค่ะทางผู้โดยสารและก็สัมภาระนะคะจะถูกชั่งน้ำหนักโดยไม่ระบุชื่อจากนั้นนะคะข้อมูลจะถูกแชร์กับกระทรวงที่ดินโครงสร้างพื้นฐานและการขนส่งของประเทศค่ะหากกรณีที่ผู้โดยสารนั้นไม่ต้องการให้รวบรวมข้อมูลน้ำหนักโคเรียนแอร์ก็ยืนยันนะคะว่าคุณสามารถเลือกที่จะไม่ชั่งน้ำหนักได้แจ้งให้พนักงานได้รับทราบค่ะแม้ว่านักเดินทางบางคนนะคะอาจจะแปลกใจว่าเอ๊ะทำไมนะคะถึงถูกขอให้ขึ้นเครื่องชั่งน้ำหนักแต่การตัดสินใจนี้นะคะไม่ได้ดำเนินการโดยสายการบินค่ะแต่ได้รับคำสั่งจากหน่วยงานกำกับดูแลสายการบินของรัฐบาลค่ะซึ่งเมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมานะคะแอร์นิวซีแลนด์เองเนี่ยก็ได้ดำเนินโครงการคล้ายกันกับลูกค้าบางรายนะคะที่บินเส้นทางระหว่างประเทศเช่นเที่ยวบินระยะไกลพิเศษระหว่างโอ๊กแลนด์แล้วก็ เจ เอฟ เค ในนิวยอร์กนะคะโดยตัวแทนของ แอร์ นิวซีแลนด์เนี่ยพูดในตอนนั้นบอกว่ารู้ว่าการเหยียบตาชั่งนั้นอาจจะเป็นเรื่องที่น่ากังวลแต่ว่าเขาต้องการสร้างความมั่นใจกับลูกค้าว่าไม่มีจอแสดงผลที่มองเห็นได้ทุกที่ไม่มีใครเห็นน้ำหนักของคุณแม้แต่พวกเราอย่างก็ตามแล้วนะคะเมื่อรวบรวมข้อมูลแล้วปุ๊บเนี่ยก็จะช่วยให้สายการบินนะคะตัดสินใจเรื่องของความต้องการเชื้อเพลิงแล้วก็การกระจายน้ำหนักบนเครื่องบินได้ค่ะ ก็เป็นการชี้แจงที่ว่าไม่ได้อยากทำให้อับอายนะแต่ว่าการรับรู้น้ำหนักเนี่ยจะทำให้เขาสามารถที่จะทราบได้ว่าในเที่ยวบินนั้นๆนะฟังค่ะมีน้ำหนักของผู้โดยสารที่ขึ้นเครื่องบินไม่ใช่จำนวนคนนะคะน้ำหนักของผู้โดยสารที่ขึ้นเครื่องบินเท่าไหร่นะคะเขาว่ามันจะมีผลนะกับเรื่องของการใช้เชื้อเพลิงค่ะ และในช่วงนี้นะคะกับข่าวคราวสุดท้ายในช่วงนี้นะคะไปกันที่ความสำเร็จหนึ่งนะคะของอินเดียค่ะหลังจากอินเดียนะคะได้ส่งยานสำรวจดวงจันทร์นะคะ ขึ้นไปเรียบร้อยนะคะตอนนี้เนี่ยยานสำรวจยืนยันค่ะบริเวณขั้วใต้ดวงจันทร์นั้นมีกำมะถันและองค์ประกอบอื่นๆอีกหลายอย่างค่ะ หลังจากประสบความสำเร็จนะคะในการลงจอดขั้วใต้ดวงจันทร์เป็นชาติแรกนะคะเมื่อช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาสำหรับภารกิจจันทรายานสามของอินเดียนะคะโดยทางองค์การอวกาศอินเดียหรือว่า ไอ เอส อาร์ โอ เนี่ยบอกว่ายานสำรวจปรัชญานนะคะชื่อยานนะคะได้ออกสำรวจดวงจันทร์แล้วก็ส่งข้อมูลมายืนยันแล้วนะคะว่าบริเวณขั้วใต้ดวงจันทร์นั้นเนี่ยมีกำมะถันแล้วก็องค์ประกอบอื่นๆอีกหลายอย่างค่ะ เครื่องมือนะคะที่ชื่อว่า Laser Spectroscopy นะคะที่ติดอยู่บนยานจันทรายานสามนี้นะคะได้ทำการตรวจวัดองค์ประกอบของพื้นผิวดวงจันทร์ใกล้กับขั้วโลกใต้ในแหล่งกำเนิดเป็นครั้งแรกค่ะและก็พบว่ามีกำมะถันอยู่นะคะบริเวณนี้อย่างชัดเจนซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่สามารถทำได้นะคะด้วยเครื่องมือที่อยู่บนยานอวกาศค่ะ การวิเคราะห์ทาง สเปกโทรสโคปีนะคะยังบอกอีกนะคะว่าอลูมิเนียม แคลเซียม เหล็ก โครเมียม แล้วก็ไทเทเนียม บนพื้นผิวดวงจันทร์ แต่หลังจากตรวจวัดเพิ่มเติมนะคะ ก็ยังพบว่ามีแมงกานีสนะคะ ซิลิคอน แล้วก็ออกซิเจนด้วยค่ะ ทั้งนี้นะคะ ทางด้านของนาย เอส โสมนาถนะคะ ประธานของ ไอ เอส อาร์ โอ เนี่ยนะคะ บอกว่ายานสำรวจเนี่ยยังมีการศึกษาบรรยากาศของดวงจันทร์ แล้วก็กิจกรรมแผ่นดินไหวด้วยนะคะ ซึ่งเมื่อช่วง ยี่สิบแปด สิงหาคมที่ผ่านมานี้นะคะ เส้นทางของยานสำรวจเนี่ยได้รับการตั้งโปรแกรมเมื่อเข้าใกล้ปล่องภูเขาไฟกว้าง สี่ เมตร และตอนนี้นะคะกำลังมุ่งหน้าไปสู่เส้นทางใหม่อย่างปลอดภัยค่ะ ทางนี้นะคะ ตัวยานนี้จะเคลื่อนที่ด้วยความเร็วช้าๆนะคะ ประมาณ สิบ เซนติเมตร สี่ นิ้วต่อวินาที เพื่อลดแรงกระแทกและความเสียหายต่อยาน ในการวิ่งบนพื้นผิวที่ขรุขระของดวงจันทร์ค่ะ สำหรับอินเดียเองนะคะ ได้กลายเป็นประเทศแรกในเอเชียค่ะ ที่มีการส่งยานอวกาศนะคะ ขึ้นสู่วงโคจรรอบดาวอังคารสำเร็จเมื่อปี สองพันสิบสี่ และยังมีแผนในการส่งยานสำรวจไปที่ดวงอาทิตย์อีกด้วยนะคะก็ต้องบอกเลยว่าอินเดียเองก็เป็นอีกหนึ่งในประเทศนะ ที่มีการผลิตยานนะผู้ฟังคะในการที่จะขึ้นไปสำรวจที่ต่างๆนะคะ ขอบคุณข้อมูลในช่วงนี้ด้วยนะคะ ในทุกๆข่าวเลยนะคะ จากทาง spacebar dot th ค่ะ กลับเข้ามากับ All Around the World ค่ะ ในช่วงนี้ค่ะว่าฟังคะเรามาคุยกันนะกับเรื่องราวของบาร์บี้นะคะ แน่นอนค่ะ ล่าสุดภาพยนตร์บาร์บี้เองนะคะ ได้สร้างตำนานบทใหม่นะคะ ทำรายได้ถล่มทลาย แล้วก็แซงหน้าแฮร์รี่พอตเตอร์ซะด้วยนะคะ แต่ทราบไหมคะว่าหนึ่งอย่างที่เราเห็นแล้วปุ๊บนะคะ จะรู้สึกว่าบาร์บี้เลยนะคะ นั่นก็คือสีชมพูนั่นเองค่ะ ทำไมบาร์บี้ต้องเป็นสีชมพูนะคะ แล้วทำไมสีชมพูถึงถูกโยงกับความเป็นผู้หญิงนะจริงหรือไม่ วันนี้มีบทวิเคราะห์นะคะ จากทาง แบรนดิ้ง ดอท มี ขอบคุณข้อมูลด้วยนะคะหลังเข้าโรงฉายมาได้สองสัปดาห์กว่าๆนะคะ ภาพยนตร์บาร์บี้ก็ได้สร้างตำนานบทใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ จากการทำรายได้ผ่านหลักนะ หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐค่ะ จากการเข้าฉายทั่วโลกได้สำเร็จ แล้วก็ทำให้เกิดกระแสปากต่อปากนะคะ มีผู้ชมไปอุดหนุนโรงภาพยนตร์กันเพิ่มขึ้น รวมถึงตลาดของเล่นของสะสมที่เกี่ยวข้องกันก็คึกคักด้วยเช่นเดียวกันนะคะ นอกจากนี้ค่ะ การเข้าฉายของภาพยนตร์บาร์บี้ก็ยังทำให้เกิดปรากฏการณ์บาร์บี้คอร์นะคะ หรือว่าการแต่งตัวโดยใช้สีชมพูสดสว่างเป็นหลักด้วย แต่ทำไมนะคะ ตุ๊กตาบาร์บี้ถึงอยู่คู่กับสีชมพู เพราะเป็นสัญลักษณ์ของเด็กผู้หญิงหรือไม่นะคะ ความจริงแล้วค่ะ บาร์บี้นั้นไม่ได้มีสีชมพูกับเครื่องแต่งกาย หรือแม้แต่แพ็กเกจตั้งแต่แรกค่ะ ตุ๊กตาตัวแรกที่วางขายในเดือนมีนาคม ปี หนึ่งพันห้า อ่า หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเก้า นะคะ สวมใส่ชุดว่ายน้ำสีขาวสลับดำ แต่เพิ่งเริ่มมาใช้สีชมพูเป็นส่วนหนึ่งของการตลาด เมื่อช่วงทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ เป็นต้นมาค่ะ เพื่อเสริมภาพลักษณ์ความเป็นของเล่นของเด็กผู้หญิงนะคะ โดยทางบริษัทผู้ผลิตนะคะ อย่าง Mattel เนี่ย ก็ให้ความเห็นว่าเฉดสีบาร์บี้พิงค์เนี่ยนะคะ เป็นสัญลักษณ์ของการ empowerment ก็คือนำเสนอพลังนะคะ แล้วก็ศักยภาพของเด็กผู้หญิงได้ดีค่ะ ความจริงแล้วนะคะสีชมพูเองผู้ฟังคะไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อเพศใดเพศหนึ่งนะคะมีหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่บอกว่าสีชมพูเนี่ยถูกทำให้เผยแพร่ครั้งแรกโดยมาดามเดอปงปาดูนะคะสมาชิกราชสำนักฝรั่งเศสในพระเจ้าหลุยส์ที่สิบห้าค่ะซึ่งสมัยนั้นน่ะการย้อมสีชมพูเนี่ยไม่ได้ทำได้ง่ายแล้วก็ถูกมองว่าเป็นเครื่องประดับของชนชั้นสูงนะคะแต่เมื่อสีชมพูเนี่ยเข้าถึงได้ง่ายขึ้นมันก็เลยไม่ได้เป็นสีที่จำกัดไว้แค่ชนชั้นใดชั้นหนึ่งอีกต่อไปค่ะในยุคแรกที่สีชมพูนั้นได้กลายมาเป็นสีเครื่องแต่งกายทั่วโลกในสหรัฐนะคะมันยังคงเป็นสีกลางๆที่ผู้ชายและก็ผู้หญิงเนี่ยสามารถสวมใส่แบบไม่แบ่งแยกค่ะและหากจะมีเพศใดเพศหนึ่งเนี่ยเลือกสวมใส่มากกว่าก็มักจะเป็นผู้ชายด้วยนะคะเพราะสีชมพูนั้นโดดเด่นดึงดูดความสนใจแล้วก็เปี่ยมด้วยพลังอำนาจค่ะขณะเดียวกันนะคะสีฟ้ามักถูกสวมโดยผู้หญิงนะคะเพราะว่าเป็นสีโทนเย็นแล้วก็ดูสบายตาแต่สำหรับชาวคริสต์นิกายโรมันคาทอลิกนะคะสีฟ้าเนี่ยก็เป็นสีของเครื่องแต่งกายพระนางมารีพรหมจารีด้วยค่ะ แล้วทำไมนะคะสีชมพูสีฟ้าเนี่ยถึงสลับหน้าที่กันใช่ไหมคะระบุได้นะคร่าวๆค่ะในช่วงศตวรรษที่ยี่สิบนะคะราวทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ ค่ะผู้ชายเนี่ยหันมาสวมใส่เฉดสีเข้มนะคะใกล้เคียงกับเครื่องแบบทหารมากขึ้นต่อเนื่องมาถึงยุคที่ผู้คนเนี่ยเริ่มตรวจเพศลูกในท้องได้ล่วงหน้านะคะช่วงทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ เป็นต้นมาแล้วก็ห้างร้านต่างๆเนี่ยก็ต้องการปล่อยแคมเปญกระตุ้นการใช้จ่ายของว่าที่คุณพ่อคุณแม่ก็เลยเป็นแนวคิดปฏิบัตินะคะว่าสีชมพูสำหรับผู้หญิงนะคะสีฟ้าสำหรับผู้ชายค่ะการกำหนดสีนี้นะคะก็ทำให้บางครัวเรือนเนี่ยต้องเลือกสีของสิ่งเดียวกันในหลากหลายสีหรือว่าจะเลือกที่จะซื้อใหม่นะคะแทนการส่งต่อจากใช้ของลูกคนหนึ่งไปอีกคนหนึ่งนะคะซึ่งการตลาดนี้เนี่ยก็ดูจะได้ผลค่ะแล้วก็กลายเป็นภาพจำต่อเนื่องถึงปัจจุบันเลยด้วยสังเกตได้จากหลายแคมเปญนะคะเพื่อผู้หญิงที่เขาจะเลือกใช้สีชมพูเป็นส่วนประกอบหรือจะใช้คำว่าพิงค์ในชื่อนะอย่างเช่น Pink Parking ในเกาหลีนะคะหรือว่า Lady Parking ของไทยนะซึ่งจะมีการใช้สีชมพูเนี่ยเป็นพื้นหลังค่ะ แต่การมาถึงของภาพยนตร์บาร์บี้เองนะคะก็ช่วยปรับสถานะผูกขาดนะที่ไม่ควรมีตั้งแต่แรกนั้นลงได้บ้างนะคะจากการที่แฟนๆภาพยนตร์เนี่ยเห็นเหล่านักแสดงเดินสายโปรโมทในเสื้อผ้าสีชมพูทั้งชายแล้วก็หญิงด้วยซึ่งก็ตอกย้ำนะคะว่าสีเนี่ยไม่ใช่สัญลักษณ์ของเพศใดเพศหนึ่งนะคะและความจริงแล้วเนี่ยสีหนึ่งก็ควรจะมีไว้สำหรับทุกคนด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะสีชมพูเองก็ไม่ได้บอกว่าผู้ชายใส่ไม่ได้นะคุณฟังคะก็ใช้ได้เหมือนกันก็น่ารักอีกแบบหนึ่งนะคะ มาที่หนึ่งเรื่องราวค่ะที่เราได้เกริ่นกันเอาไว้นะคะนั่นคืองานวิจัยนะคะที่พูดถึงว่าการแปะฉลากว่าอาหารเป็นวีแกนนะคะจะทำให้คนไม่เจริญอาหารค่ะ ข้อมูลนี้นะคะขอบคุณด้วยจาก branding dot me นะคะคุณผู้ฟังคะในโลกตะวันตกเนี่ยการกินอาหารที่ไม่มีส่วนประกอบจากสัตว์หรือว่าวีแกนนั้นนะคะไม่ใช่ทางเลือกทางศีลธรรมแต่เป็นทางเลือกที่สำคัญแล้วก็ยิ่งใหญ่ด้านสิ่งแวดล้อมค่ะปัจจุบันนี้นะคะชัดเจนว่าการกินเนื้อสัตว์จำนวนมากเนี่ยมีผลให้เกิดภาวะโลกร้อนนะคะและก็มลพิษสารพัดแล้วก็ทำให้นักกิจกรรมด้านสิ่งแวดล้อมเคลื่อนไหวมานานแล้วค่ะจริงๆเนี่ยจะเห็นว่าคนรุ่นใหม่ฝั่งยุโรปนะคะแทบจะเป็นวีแกนเกือบหมดเพราะว่ามันเป็นการแสดงออกที่สำคัญนะคะว่าจริงจังในเรื่องของการลดความร้อนให้แก่โลกนั่นเองค่ะถ้าใครนะคะเคยไปงานสัมมนาหรือประชุมนะคะก็จะพบว่าอาหารในการประชุม บางอย่างเนี่ยจะเป็นวีแกนด้วยซ้ำนะคะ เพราะผู้เข้าร่วมส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นวีแกนทั้งสิ้นอย่างก็ตามแล้วค่ะ อะไรแบบนี้นะคะ ก็เป็นขบวนการย่อยๆ เพราะการขยายตัวของผู้บริโภคเนื้อสัตว์ในโลกนะคะ ก็ยังดำเนินการอย่างต่อเนื่องค่ะ และหลายๆคนก็รู้สึกว่าการเกลี้ยกล่อมให้คนทั่วไปเนี่ยเลิกกินเนื้อสัตว์เป็นสิ่งสำคัญนะคะ ที่จะมีผลกับสภาพแวดล้อมในที่สุด ก็เลยทำให้ร้านอาหารต่างๆเนี่ยเริ่มมีตัวเลือกอาหารที่เป็นวีแกนมากขึ้น เพื่อให้คนมีโอกาสเลือกนะคะ เพื่อให้คนมีโอกาสในการเลือกจะละเว้นเนื้อสัตว์เป็นบางมื้อค่ะ แต่ผลก็ไม่ work เท่าไหร่นะคะ เพราะว่าคนกลุ่มนี้เนี่ยเลือกจะไม่กินเนื้อสัตว์นะคะ ก็คือคนเป็นวีแกนอยู่แล้วค่ะ และการชวนให้คนที่ปกติกินแต่เนื้อสัตว์มาลองกินอาหารวีแกนนั้นก็ไม่ค่อยประสบความสำเร็จนะคะ ซึ่งล่าสุดค่ะงานวิจัยซึ่งตีพิมพ์ในวารสารนะคะ Appetite นะคะ ฉบับเดือนกันยายนปี สองพันยี่สิบสาม ค่ะ เขาก็มีการทำการทดลองที่น่าสนใจนะคะ แล้วก็อาจจะบ่งชี้ว่าความพยายามทั้งหมดเนี่ยมันอาจจะผิดการทดลองนี้นะคะ ดูง่ายๆเลยค่ะ ก็จะให้คนเลือกอาหารนะคะ ว่าจะกินอะไรในอีเวนต์นะคะ มีเมนูสองแบบค่ะ แบบแรกก็แจ้งว่าอาหารเนี่ยเป็นวีแกนนะคะ ก็จะบอกส่วนประกอบของอาหารค่ะ แบบที่สองนะคะ ก็คือจะบอกส่วนประกอบของอาหารเลยค่ะ แต่ไม่บอกว่าเป็นวีแกน ผลการทดลองนี้นะคะ เป็นอย่างที่หลายคนคาดคิด ก็คือเวลาไม่แปะป้ายนะคะ ว่าเป็นอาหารวีแกน คนจะเลิกกินมากกว่าค่ะ และผลมันค่อนข้างชัดเจนเลยค่ะซึ่งที่น่าสนใจนะคะ ก็คือในเมนูอาหารที่ไม่แยกว่าอะไรคือวีแกน เพราะวีแกนเองเนี่ยก็เผลอสั่งอาหารที่มีเนื้อสัตว์บ่อยครั้งด้วยนะคะ เดี๋ยวก็ตามแล้วค่ะ ผลรวมๆของการทดลองนี้นะคะ ก็คือจะเห็นได้ว่าโลกตะวันตกเนี่ยวีแกนเนี่ยเป็นประเด็นการเมือง แล้วก็การแสดงจุดยืนทางสังคม ที่คนเลือกเพราะว่ามันคือจุดยืนนะคะ ไม่ได้เลือกเพราะความเข้าใจในส่วนประกอบของอาหารค่ะ ซึ่งในทางกลับกันนะคะ เนื่องจากคำว่าวีแกนนั้นมีการเมืองฝังอยู่อย่างเข้มข้น บางคนที่ไม่ได้สมาทานวิธีคิดน่ะก็ไม่อยากจะไปยุ่งกับอาหารแบบนี้นะคะ ทั้งที่บางทีเนี่ยถ้าแค่ดูส่วนประกอบ ไม่บอกว่ามันเป็นวีแกน กลับดูน่าอร่อยขึ้นมาทันทีค่ะซึ่งพูดในแบบนะคะ การใส่คำว่าวีแกนในอาหารเนี่ยไม่ได้แค่ช่วยให้คนแสดงจุดยืนทางวิถีชีวิตตัวเองง่ายขึ้นนะคะ แต่ทำให้คนอีกกลุ่มที่ไม่ได้อยากแสดงจุดยืนนะคะ รู้สึกไม่เจริญอาหารเวลาเห็นคำนี้เช่นเดียวกันค่ะ ก็พูดง่ายๆนะคะ ว่าพอเห็นคำว่าวีแกนปุ๊บนะ รู้สึกโอ้โห อิ่มนะ มาทันที แต่ว่าบางคนบอกว่าวีแกนเนี่ยอาจจะมีเรื่องของรสชาติที่อาจจะไม่เหมือนกับที่เคยกินนะ ก็เป็นตัวเลือกหนึ่งที่เอ่อทำให้รู้สึกว่าเอ๊ะกินปกติดีกว่าว่าอย่างนั้นนะคะ ขอบคุณข้อมูลนี้ด้วยค่ะจาก branding dot me ค่ะ และนี่คือเรื่องราวของเราทั้งหมดนะคะ ในวันนี้ที่มาพูดคุยกันในรายการ All Around the World นะคะ ซึ่งเราจะมาพบกันค่ะทาง เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า วิทยุราชมงคลธัญบุรีนะคะ วันนี้ดิฉันอาทิตยาปกชานังและทีมงานลาคุณผู้ฟังไปก่อนแล้วก็เจอกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ อย่าลืมรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ